สวัสดีครับ พบกับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน วันนี้จะมาเปิดบล็อกดอกันนะครับ ตามสัญญาครับ จะทำฟูลทีมบาเยิร์นครับ นะฮะ ตัวที่อยากได้ก็ต้องเป็นบาเยิร์นอยู่แล้วฮะ นี่ครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ ไม่รีรอครับ เปิดกันเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะเร่งความเร็ววิดีโอนะครับ นี่ครับ เปิดไปเลยครับ เงินจากที่เห็นมี2,100,000 บาท แต่เดี๋ยวผมจะมีเพิ่มอีก 400,000 นะครับ วันนี้ผมจะเปิดจน ได้บาเยิร์นจนครบ แล้วก็ได้ ฮาแลนด์อีกตัวหนึ่งครับ โอ้ยซานโชมาแล้วครับ1ครับ โอ้โห ได้อย่างรวดเร็วครับ จาดอนซานโชครับ ตัวนี้โหดนะครับ best player ก็จริงครับลุยต่อกันเลยครับ ต่อมาครับ เปิดไป โอ้โห มาแล้วครับ นอยเออร์ ประตูของบาเยิร์นมิวนิกครับ โอ้โห มาแตกหนึ่งครับ เหลือบอลน้ำ28 ตัวนะครับ ดูดิวันนี้ผมจะต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ฮะ นี่ครับ ได้บอลทองมา เปิดดีครับ จัดไปเลยครับ ยาวๆครับ ผมจะทำฟูลทีมบาเยิร์นให้ได้นะครับ เสีย2,500,000ผมก็ยอมครับ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวติดตามชมในคลิปนะครับ โอ้โห บอลดำออกอีกแล้วครับ บอลดำเหลือ27 ตัวนะครับ เปิดไปเรื่อยๆครับผม โอ้โห ไม่มีบอลดำ เปิดดีครับ จัดไปรัวๆยาวๆเลยครับ โอ้โห ไม่มีบอลดำเลย เพื่อนๆลองมาเปิดกันดูนะครับ สนุกสนุกใช้เงิน2,500,000โอ้ได้มาแล้วครับ ของบาเยิร์นอีกตัวหนึ่งครับ จัดไปครับ โอ้โห บอลทองล้วนๆ ไม่มีบอลดำผสม เหลือ27 ตัวเหมือนเดิมครับ เอาแล้วครับ บอลดำมาแล้ว เหลือ26แล้วครับ ของ PSG นะครับ เปิดไป ได้บาเยิร์นมิวนิกมาอีกตัวหนึ่งครับ กองหลังครับ ตำแหน่ง RB มาครับ ต่อกันเลยครับ อ้าว ดักลาสคอสตามาแล้วครับ ของบาเยิร์นอีกตัวครับ เอาครับ ผมทำฟูลทีมแน่นอนครับ ได้แน่นอน แต่จะจบที่เท่าไหร่ครับ ลองมาลุ้นดูด้วยกันนะครับ อ้าว ได้ประตูสำรองมาอีกคนหนึ่งครับ ของบาเยิร์นมิวนิก อันนี้ผมที่จริงผมอยากได้ฮาแลนด์ด้วยนะ เอาละครับมูลเลอร์ออกครับ ของบาเยิร์นมิวนิกมาอีกแล้วครับ บอลดำแตกรัวๆเลยครับเหลือ25แล้วครับ ฮาแลนด์ได้ข่าวว่าโหดครับเดี๋ยวต้องลองเอามาใช้เอาลองมารีวิวดูนะฮะผมจะเปิดจนกว่าจะได้เลยฮะ ลุยเลยครับ เหลือ1,700,000แล้วตัง นี่ครับโอ้โหบอลเงินล้วนๆ จัดไป บอลดำจงมาครับออกมั้งเถอะ โอ้โห บอลทอง จัดไปครับ เพื่อนๆมีเงินลองมาเปิดดูนะครับว่าดวงจะดีเหมือนผมไหม เปิดครั้งเดียวได้ ฮาแลนด์หรือว่าเลวานดอฟสกี้นี่โอ้โหผมนับถือเลยนะ โหดจัด นี่ครับโอ้โหเอ็มบัปเป้มาอีกแล้วโอ้โหมาไวมาก เหลือ24ตัวครับบอลดำ เปิดมาโอ้โหไม่มีตัวที่ต้องการเลย เปิดไปครับ เอาโห เลรอยซานนี่ครับมาแล้วครับของบาเยิร์นมิวนิกครับ แมนซิตี้ปล่อยให้บาเยิร์น ไปแล้วนะครับคนนี้โหดอยู่เนาะ โอ้ไม่มีตัวที่ต้องการครับเปิดอีก เนมาก็ยังไม่ออกนะฮะโอ้โห23ใบบอลดำ โอ้โหเมลฟิสเดปายผมมีแล้ว ไม่เป็นไรครับเก็บไว้ ตังเหลือ 1,500,000 แล้วครับ เปิดไปเรื่อยๆครับ หมดอันนี้ผมยังมีอีก400,000ครับไม่ต้องกลัวครับ แต่อย่าให้หมดเลยนะฮะ <laughs> หมดเลยแล้ว แหมเปลืองตังเกินครับเปิดให้ได้บอลดำภายในจำนวนเงิน 2,100,000 บาทนี่นะครับอย่าให้เกินนี้ จัดไป โอ้โหผู้เล่นเบนฟิก้าผมทำฟูลทีมได้หลายทีมเลยเนี่ย <laughs> บาเยิร์นปารีสแซงต์แชร์กแมงโอ้โหเปเป้ปอประมุกออกมาแล้วครับเปเป้ปอประมุก เดี๋ยวไปลองรีวิวนะน่าจะโหดนะ เตะอย่างเดียวครับไม่เลี้ยง โอ้โหเคเลอร์นาบาสออกมาแล้วครับของปารีสแซงต์แชร์กแมง ทำฟูลทีมปารีสก็ได้นะเนี่ยเยอะเลย ไปครับ ต่อเลยครับ ไม่ออกครับ ไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยฮะ บอลดำเหลือ21ใบครับ ยังไม่ออก โอ้โห บอลเงินล้วนๆ ไม่มีดำผสม ตังเหลือ1,300,000แล้วครับ เอาครับ โอ้โห บอลเงินอย่างเดียวเลยครับ จัดไป โอ้โห ไม่ได้เลยครับ ใครจะเก็บเงินไว้เปิดพวกตำนาน แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ไง อีกนานนะฮะ ผมก็เลยเอาเลือกเปิดแพ็คที่เราต้องการดีกว่าเนาะ จัดไปเลยครับ ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันครับ เอาครับผมเปิดจนกว่าจะหมดแล้วฮะ ไม่ต้องห่วงครับ ว่าจะไม่เปิดหมด ผมเปิดหมดแน่นอน เหลือ21ใบเท่าเดิมครับ ไม่ออกเลยบอลดำ โอ้โห หลังๆนี่ออกยากจัด ออกบ้างเถอะ โอ้โห บอลทองก็ยังดี บอลเงินล้วนๆ มีอุสมานเดเมเล่ด้วยนะ เอาแล้วครับ ออกมา1ตัวครับ บอลดำ เปิดมา บอลทอง บอลเงิน เหลือ20ใบครับ บอลดำ ขอเข้ามาดูหน่อยเถอะ ยังไม่ได้เลยครับ บอลดำที่ต้องการ เยอะเลยที่ยังเหลือรอด ครับ เปิดต่อเลยครับ เข้านะเมื่อกี้ หวังว่าดวงจะดีขึ้นมั่งนะครับ ตังเหลือ1ล้านแล้วครับ กับบอลดำ20ใบจะได้ไหมเนี่ย ได้นักเตะนาโปลีมาครับ เปิดครับ ดูกันยาวๆครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนครับ ลุ้นเป็นเพื่อนผมหน่อยครับ โอ้โห มา2ตัว บนจะมา2ตัว อาตูเมโลครับ ของยูเวนตุสนะครับ ซื้อมาจากบาร์ซ่า โอ้โห มาอีกแล้ว 3ตัวติดครับ บอลดำ3ติด 3ตัวติดๆครับ โอ้โห หลังจากนี้บอลเงินล้วนๆแน่เลย 16ใบครับบอลดำ ตังเหลือ 800,000 โอ้โห มาแล้วครับ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ มาแล้วครับผม โอ้โห ฝ่าจะมาครับ หมดตังไปเป็นล้านแล้วฮะ ต่อไป หาแล่นครับ หาแล่น หวังว่าจะได้นะ ภายใน 800,000 เนี้ย เปิดมา โอ้โห นักเตะฟรีเอเย่น เปิดครับ โอ้โห ฟูลบาเยิร์นเถอะครับ ผมเตรียมโค้ดไว้รอเรียบร้อยแล้ว <laughs> เปิดครับ โอ้โห ได้อุสมานเดเบเล่ครับ มาแล้วครับ เหลือ 14 ใบครับบอลดำ 700,000 ตังเหลือ 700,000 จะออกไหมบอลดำ บอลเงินล้วนๆ จัดไปครับ จัดไปด้วยความเร็วสูงครับ เดี๋ยวคอยดูท้ายคลิปหน้าว่าผมจะได้ครบไหม แล้วตัวที่ผมต้องการจะมาแพ็ค ในตอนไหนเดี๋ยวช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับเหลือ 14 ใบยังไม่ออกเลยครับ บอลเงินล้วนๆ มาแล้วครับบอลดำอีกหนึ่งครับ เหลือบอลดำอีก 13 ใบนะครับ กับเงิน 600,000 ดีมาเรียออกครับ ทำฟูลทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ได้นะเนี่ย มีใบโอ้โห ดานี่อาเวสครับ ลองมาเล่นดูนะ น่าจะเก่งอยู่นะ มาติเนสออกมาแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ตัวเมื่อกี้ก็น่าใช้นะฮะ มาติเนส ศูนย์หน้าของอินเตอร์มิลาน น่าเล่นเนาะ นี่ครับ ไปต่อกันเลยครับ ยาวๆครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนครับ รอเปิดเป็นเพื่อนผมก่อนนะฮะ เปิดเลยครับ โอ้โห บอลดำไม่ออกเลย 11 ใบสุดท้าย โอ้โห ดูดิฮะว่าจะออกตอนไหน ตังเหลือ 400,000 แล้วครับตอนนี้ นาโปลีออกอีกหนึ่ง เหลือ 10 ใบแล้วครับบอลดำกับเงิน 300,000 เอาครับ เหลือ 9 ใบแล้วครับ ออกอีกหนึ่ง โอ้โห ฮาแลนด์ไม่ออกเลยฮะ เนย์มาร์ก็ยังไม่มา เงินเหลือ 300,000 ครับ บอลทองออกล้วนเลยครับ โอ้โห ยังไม่ออกครับ ออกยากจังเลยครับ เหลือ 9 ตัวสุดท้าย จะมาตัวสุดท้ายเลยหรือเปล่าเนี่ย จัดไปครับ ของดีผมก็พร้อมจะเสียครับ เปิดไปครับ 200,000 สุดท้ายครับ โอ้โหอัลลาบ้าออกมาแล้ว ตอนแรกออกดีฮะตอนนี้เริ่มหยุดเริ่มช้าแล้วฮะไม่ออกเลยฮะเหลือ100,000สุดท้ายครับ เปิดไป โอ้โหบอลเงินล้วนๆครับ100,000สุดท้ายกับอีก8บอลดำจะออกไหม โอ้โหบอลเงินล้วนครับยังไม่ออกครับ โอ้โหเนย์มาร์มาแล้ว โอ้โห มาจะสุดท้ายอยู่แล้วฮะเหลือ7บอลดำครับ เอาครับเหลือ6บอลดำครับ กับอีกครั้งสุดท้ายที่จะเปิด โอ้โหไม่มาครับฮาแลนด์ไม่มา เอาครับ ต่อเลยครับ400,000ผมไปเพิ่มมาแล้ว เปิดครับเปิดให้สุดครับ เหลือบอลดำ6ตัวสุดท้ายดูที่ผมจะได้ไหมจะครบไหม เปิดครับกานาบี้ออกครับโอ้โหมาเลยครับบาเยิร์นมาพร้อมกัน2ตัวเลยฮะ ครับยังไม่จบครับ ฮาแลนด์ยังไม่ออกครับโอ้โหออกสุดท้ายเลยหรือเปล่าเนี่ย เหลือบอลอยู่แค่5ใบครับบอลดำ โอ้โหออกของบาเยิร์นมาแล้วครับโบเต็งครับ เหลือ300,000สุดท้าย เปิดครับโอ้โหไม่ได้ครับยังครับ บอลดำ5ใบ ผมจะได้ตอนไหนเนี่ย ยังครับยังไม่หมด200,000สุดท้าย โอ้โหได้กองหลังของบาเยิร์นมาอีก1ครับ เหลือ4ตัวสุดท้ายครับบอลดำ ฮาแลนด์จะออกตอนไหนเนี่ย โอเคครับได้กองกลางมาเมื่อกี้ของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเหลืออีก3ตัวครับ เปิดมายังไม่ได้ครับ เปิดไปครับ 190,000สุดท้าย บอลดำไม่ออกครับเหลืออีก3ตัว เปิดมาโอ้โหกองกลางตัวรับของบาเยิร์น แล้วก็อีก2ตัวสุดท้ายฮาแลนด์ยังไม่ออกออกแล้วครับโอ้โห ออกมาพร้อมกับของบาเยิร์นเลยครับออกทีเดียว2ตัว สุดยอดครับ